ทำเอาเดือดทั้งโซเชียลเลยทีเดียวจากกรณีของลีน่าจังออกมาเหน็บแนมเวทีคู่แข่งอย่างเวที มิสยูนิเวิร์ส ที่หลายคนก็ทราบกันดีว่าไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือณวัฒน์ อิสรไกรศีล หัวเรือใหญ่มิสแกรนด์ไทยแลนด์และเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลที่งานนี้พลิกลิ้นอวยแม่ปุ้ยขึ้นหิ้งเป็นนางฟ้า แต่กลับด่าเวทีมิสแกรนด์แบบไฟแลบ โดยเมื่อย้อนกลับไปในรอบของ keyword กาลเทศะซึ่งแม่ลีน่าจังได้มีการถามแบบดุเดือดไฟลุกอย่างมาก ขณะที่ว่าป้าตือหนึ่งในกรรมการได้ออกมาพูดว่าออกไปคุยกันหลังบ้านคลามันไม่ใช่คำถามที่จะมาถามนางงาม มันเป็นเรื่องส่วนตัว พี่ไปคุยกันหลังบ้าน
เชิญแม่ลีน่าเลยค่ะ
ที่มีคนบางคน เวลาอิจฉาริษยา เห็นใครเนี่ยไปทำงานให้คนอื่น ซึ่งเป็นคู่แข่ง ก็จะออกมาไลฟ์สดโจมตีเขา อย่างเงี้ยคุณจะให้เขาแก้ไขปัญหายังไง บอกเขาหน่อยสิ
กาลเทศะได้ใช่ไหมแม่
เออ
กาลเทศะไง เพราะไม่มีกาลเทศะไง พอเห็นฉันเนี่ยเคยทำงานให้เขาพอฉันมาทำงานให้แม่ปุ้ย มันก็ไปไลฟ์สดด่าฉันเมื่อคืนไงเธอ
อ๋อ โอเค
เออ
เกี่ยวกับกาลเทศะไหมล่ะ เกี่ยว
เออโทษนะคะ เรื่องส่วนตัวไปคุยหลังบ้านค่ะ
ตัวฉันจะให้เขาบอกก็นางได้หัวข้อกาลเทศะ
ไม่แต่นี่มันไม่ใช่เป็นคำถามที่จะต้องถามนางงามพี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวพี่พี่ไปคุยกันเองหลังบ้าน
จนกระทั่งณวัฒน์ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ซึ่งได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมแคปชั่นเตือนใจตัวเองว่า สาเหตุมาจากอะไรลองมาวิเคราะห์กันดูครับ ไม่น่ายาก ทั้งๆที่ผมไม่เคยมีอะไรกับท่านเลย มีแต่ความรักและความอยากช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ ขอเก็บคลิปนี้เอาไว้เพื่อสอนตัวผมเองครับ
เป็น เอฟ ซี ให้พี่ณวัฒน์เป็น เอฟ ซี ให้พี่ณวัฒน์โอ้ตกใจเลย พี่ณวัฒน์ให้มาเยอะจริงๆ คุณผู้ชม พี่ณวัฒน์อ่ะ เขาอ่ะ รักแม่เขาเป็นห่วงแม่ เนี่ยให้มาหกกระปุกเลย กินไปทั้งชาติก็ไม่หมด <laughs> อันนี้หน้าพี่ณวัฒน์นะจ๊ะ ขอบคุณพี่ณวัฒน์มากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆโอ้โห อ่ะ ใครอยากกินโทรไปสั่งเลย พี่ณวัฒน์เขาใจดี เขาชอบ เขาอยากช่วยคน พอดีร้านนี้เขาขายไม่ได้ไง เขาก็เลยแบบว่าเหมาหมดเลย มาให้แม่เพื่อแม่เป็นสะพานบุญ เพราะว่าพี่เขาก็ยังพบใครไม่ได้ ยังต้องกักตัวอยู่ไง ส่วนน้ำพริกนางงามเนี่ยอร่อยที่สุดในโลก ใครจะกินสั่งเลยจ้ะ นี่นี่นี่ นี่ นี่เห็นไหม เขาน่ารักมากเลย เขาเอานี่มาให้เลย หอมซอยกระเทียมอะไรเนี่ยเอามาให้แม่เลย รู้ว่าแม่ชอบเนี่ยเอามาให้แม่เคี้ยวพริก รู้ว่าแม่ชอบไง เนี่ยเอาแตงกวามาให้เป็นกระปุกเลย เห็นแล้วป่ะเนี่ยแตงกวาเนี่ยเป็นกระปุกเลย กินกับน้ำพริกนี่ก็ได้นะจ๊ะ นี่ ข้าวเห็นข้าวไหม พี่เอาข้าวพี่ณวัฒน์เอาข้าวมาเลย เนี่ยดูเสเห็นไหมคะ เนี่ยแม่กินได้อาทิตย์หนึ่งเลยนะเนี่ย ข้าวเหนียวอีก นี่นี่เห็นไหมคะข้าวเหนียวเห็นข้าวเหนียวไหมคะ ข้าวเหนียวมูน เห็นมะม่วงไหมคะมะม่วงเห็นไหมคะมะม่วง นี่ น้ำกะทิเห็นไหมคะ โอ้ย แม่เป็นสะพานบุญให้พี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์เขาสงสารคือร้านเนี่ยเขาขายไม่ได้เลยเขาเลยช่วยเหมาหมดเข้าใจหรือเปล่า แต่อันเนี้ยไม่ได้แจกอันนี้แม่ไว้กินเองขอบคุณพี่ณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะคะเจ้าพ่อนางงามขอบคุณมากค่ะ รักแม่เอาอาหารอร่อยอร่อยมาให้แม่กิน ขอบคุณพี่ณวัฒน์นะคะอร่อยมากเลยค่ะคุณป้าที่โทรมาบอกชื่อขอโทษนะความจำแม่เสื่อมจำไม่ได้เลยขอโทษด้วยเบอร์ก็จำไม่ได้ขอโทษด้วย พี่ณวัฒน์ก็สรรหาแต่ของดีๆมาให้แม่กินเนี่ยดูดิ ขอบคุณพี่ณวัฒน์นะคะวันอาทิตย์ที่สามนี้แม่ไปเป็นกรรมการมิสยูนิเวิร์สจ้า แม่ปุ้ยขอบคุณแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยน่ารักที่สุดในโลกแม่ปุ้ยเป็นแม่พระแม่ปุ้ยมิสยูนิเวิร์สแม่ปุ้ยเป็นวีรสตรีแม่ปุ้ยเป็นเอ่อผู้ผู้หญิงที่ strong มากเป็นนางฟ้าที่ให้โอกาสทำให้ผู้หญิงมีคุณค่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มแม่ปุ้ย ขอบคุณแม่ปุ้ยโหดีใจมากเลย ดีใจมากๆเลยพี่ว่าแม่ปุ้ยให้โอกาส แม่ปุ้ยตอนนี้อันดับหนึ่งจ้า ด่ามิแกนเหรอกูไม่อยากจะพูดถึงด้วย กูไม่ให้ค่า กูไม่พูดถึง แหมเดี๋ยวนี้ดังเข้าหน่อยรวยเข้าหน่อยโอ้โหหลงตัวเองเพจเปิดนางงามไปสกัดเข้าหมดแม้กระทั่ง เจ๊ติ๋มทีวีพูมึงบ้าหรือเปล่า มึงยังเป็นได้แค่นี้เองมึงก็ไปด่าเวทีคนอื่นเข้าสาเสียสาเสีย แค่เพจเข้าไปสัมภาษณ์ผู้หญิงก็อยากอยากให้คนรู้จักมึงก็ไปบอกว่าพวกนี้ไม่ต้องมาเอานางงามมึงบ้าหรือเปล่า มึงไปเปลี่ยนสันดานใหม่ มึงยังได้แค่นี้เองแค่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยหุ้นยังไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่าเลยโว้ย สกัดบอกว่าเพจนางงามคนไหนที่ไปทำข่าวมิสยูนิเวิร์สเอานางงามของมิสยูนิเวิร์สมาทำคอนเทนต์ไม่ต้องมาทำสัมภาษณ์ ไม่ต้องเอารูปนางงามของมึงไปลง จิตใจให้มันกว้างๆหน่อย ทุกคนต่างก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้ผู้หญิงทั้งนั้น
ไม่ได้อยากกินน้ำพริกของมึงหรอกค่ะ กูไปงานอีจันบุฟเฟ่ทุเรียนกูซื้อสองกระปุกร้อยหนึ่งกูยังให้ลูกน้องกูไปแดกเลย จะบอกให้มึงรู้ไว้ โง่ โง่คนอย่างมึงอ่ะ จิตใจมันไม่เจริญไง กูไม่ได้อดอยากอยากแดกน้ำพริกของมึง หลงตัวเอง ต่างคนต่างทำมาหากินจะไปอิจฉาริษยาเขา
พร้อมกันนี้ยังเคลื่อนไหวอีกครั้งใน ไอ จี Story ด้วยข้อความที่ว่าสลิ่มก็คือสลิ่มชอบด่าคนอื่นก่อนลืมด่าตัวเอง คนอื่นทำอะไรก็ผิดหมด และสลิ่มก็สามารถเอาเงินซื้อได้ ก่อนที่นักข่าวจะจ่อไมค์ถามณวัฒน์ถึงประเด็นดราม่ากับลีน่าจัง โดยเจ้าตัวได้เผยว่าเอาจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแม่เลยไม่อยากพูดมากด้วยซ้ำเพราะว่าที่ผ่านมาตลอดชีวิตก็รักแม่เคารพและก็ช่วยเหลืออย่างที่โพสต์ไปครับแต่ว่าไม่ว่าแม่จะพูดอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรที่จะรู้สึกโกรธแม่แค่รู้สึกว่าโอเคปัจจัยอะไรที่ทำให้แม่คิดแบบนั้นนี่คิดว่าอาจเป็นเพราะบุคคลอื่นมากกว่าก็อยากให้ปล่อยผ่านไปก่อนช่วงนี้เรางานก็ยุ่งแล้วเราก็ไม่อยากซีเรียสเพราะว่ากลยุทธ์ของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปไม่เคยโกรธนะครับจะด่าอีกเท่าไหร่ก็ไม่โกรธนะครับยังไงก็แล้วแต่วันไหนที่คุณแม่มีอะไรเดือดร้อนลำบากมีอะไรที่ผิดหวังกลับมาหาผมได้เสมอเพราะผมยังเป็นน้องที่เคารพแล้วผมก็เข้าใจในบริบทของคุณแม่ก็ไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดจะมีปัญหากับคุณแม่และจากข้อความดังกล่าวเองก็ทำเอาแม่ลีน่าจังเดือดสุดๆฟาดกับณวัฒน์แบบแรงๆพูดมาได้ถ้าเดือดร้อนให้กลับมาสินทรัพย์มีเป็นพันล้านแถมเคยช่วยรีวิวน้ำพริกให้ได้กำไรเป็นสิบล้านแต่ไม่เคยได้เงินสักบาท
รู้ไม่จริงไม่ต้องมาคอมเมนต์กูช่วยมันไม่ใช่มันช่วยกู กูช่วยมันรีวิวนะพริกจนมันขายได้สิบกว่าล้าน กำไรไปเป็นสิบล้านเลยเพราะกูแต่กูไม่ได้แม้แต่สลึงเดียว น้ำพริกที่มันเอามาให้แดกกูก็ไม่ได้แดกกูไปแจกเขา มึงรู้หรือเปล่าแจกช่างแต่งหน้าแจกไอ้ตะกล้องแจกลูกกูเพราะว่ากูไม่มีปัญญาแดก แจกรปภในห้างนี้ได้กันทุกคนรปภข้างล่างอีกกูเอาไปให้เขาหมดเลย
บอกเลยงานนี้ดุเดือดก็ไม่รู้ว่าทางฝั่งของณวัฒน์จะมีร้อนๆหนาวๆถึงเรื่องนี้หรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปครับ